โอ้กล้วยเพิ่นหลายตัวนี้ โอ้แจ๋วแจ๋วเลย
แม่รอหนูด้วย
<laughs>
แม่มานี่
ให้พ่อต้อมอุ้มเด้อลูกเด้อ
แม่มานี
พ่อต้อม่อุ้มเด้อ
ไม่ดีเลย
เว้าแจ๋วแจ๋วน้อยๆหนึ่งเด้อจ้านี่
เฮ้ยมีจิ้มด้วยมาจิ้มกัน
<laughs> อุ้มเอาอุ้มเอา โอ้ล่องนี่เพิ่นบ่ทันตัดหญ้า นั่นฟังนั่นงามเพิ่นตัดหญ้าออกบัดนี้ โอ้ มีละมุดมีบักนาว เพิ่นน้องโมสิพามา เก็บบักสีดาว่าซั่น เป็นสวนของลุงน้องเตจ้ะ เพิ่นเฮ็ดดีตัวนี่ ขุดร่องในบ่อนี่สิเลี้ยงปลาบ่จักนี่ ละมุดก็หลาย ฝรั่งพันธุ์หยังน้อนี่ กิมจูบ่ อพยพมาก็มีสวนให้ถ่ายอยู่ตัว <laughs> โอ้พอดีกินเลยแก จ้า หน่วยงาม อืม สวยสวย มีหลายต้นอยู่จ้านี่พี่น้อง ของเพิ่นได้ขายบ่ละต่อมนี่
ขายอยู่
บ่
ขายจ้ะขายด้วยกินด้วยไง้
โอ ขายด้วยกินด้วย
อืม
หน่วยงามๆ
หวานอืม ขายด้วย
แถวบ้านเขาขายโลสามห้าสามโลร้อย บางช่วงก็โลสี่สิบห้าสิบพู้นล่ะจ้ะ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วแต่จ้ะ
สามห้าแล้วแต่บางทีก็
แล้วแต่ช่วง มันหนักเด้บักสีดา <laughs> บ่หลายหน่วยก็โลหนึ่ง
พ่อจ๋ามาจิ้มพ่อจ๋ามาโรจิ้ม
ดูแลจักคนเนาะนี่สวนนี่ แต่ลุงเดิมบ่ แต่ลุงเดิมคนเดียวบ่
คนเดียวใช่ไหมต้อม ก็ถ้าเขาต้อมถ้าเขาเดิมทำอยู่ผู้เดียวเนาะ เพราะเขาไปอยู่กรุงเทพกันหมด
อืม บ่ โอ้ พื้นที่หลายเติบจ้ะพี่น้อง เพิ่นใส่สายอิหยังล่ะเขาเอิ้นสาย พี อี บ่นี่พี่น้อง แล้วก็สปริงเกอร์
นี่มากินตรงนี้ตรงนั้นยามันเยอะ
หด ได้กินน้ำในคลองนี่พร้อม หากเพิ่น
ไง
ถุงเพิ่นเอาไว้ห่ออีกเนาะ เพิ่นเลี้ยงปลานำบ่ต้อมรึปลาธรรมชาตินี่
ธรรมชาติครับ
โอ้ ปลาธรรมชาติจ้ะพี่น้อง
ปลานิ้นก็มี
บ่
กับปลานิ้นปล่อยแล้ว
อืม ปลานิลก็สิออกลูกเองไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่ไม่มันยังไม่นั่นก็เอาแบบ
อืม
มันเจียเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไหน
อันบัวนี่แม่นี่แม่นี่แม่
เอ๊ะมันนั่นดูเดี๋ยว
อืมมันจะสีก็หวาน
อืม
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่แบบนี้ก็ไม่
ไม่ได้ลูกมันเล็กอยู่
อันนี้ขอหนูได้ไหม
เดี๋ยวมันจะตกหลุม
ของหนูควรจะเอาลูกเล็กๆนี่ไงนี่ไง อ่ะพรีเซนเตอร์น้อย
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอาต้มเช็ดให้ลูกก่อนนะ
ขอบคุณค่ะนั่น โอ๊ย จักความเนาะ ขอบคุณค่ะ
เช็ดให้ลูกก่อนนะควร
โอเค เพิ่นว่าเพิ่น โอ๊ย เว้าเก่งแรงแจ๋วๆพี่น้อง
ไหน นับหนึ่งบนภาษาอังกฤษให้ดูดิ
พี่เต้อยู่ไหน
พี่เต้อยู่ไหน
เรียบไปแล้ว
พี่เต้ไปซีดเบ็ด
เอา
ไปตกเบ็ด
นับหนึ่งถึงสิบก่อน
อืมสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ จักขวบแล้วต้อม
ภาษาอังกฤษด้วยสามขวบครับ
สามขวบ
ขวบ
ภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษ
one two three
วัตถุที่
ถึงสิบ
ชูสิบ
รู้
เอา one
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
นั่น เอ
โอเค
อ เก่ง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 
เอา
อืม
เก่งมากๆ มาเมื่อคืนนี่คืนแรกเพิ่นอยากนอนนำย่า
อันนั้นเป็นไส้แดงนะต้องรู้จักแล้วนั่น
จะนอนกับย่าต้อยเพิ่นว่า
ไม่ใช่ นู่นน่ะอันนั้นเป็นไส้แดง
อ๋อพันธุ์ไส้แดงเพิ่นก็
อะไรนะ
ฝรั่ง
ปลูก
ปงอะไรนะ
น้อย
โอ้เป็นแบบ
เขาเรียกชื่ออะไรนะ
ร้องบึ้งเปียง
อัน พันธุ์พื้นบ้านเราเนาะ
เมียน
ผมซื้ออะไร
เออ หงเป่าสือ เพิ่นตัดหญ้าพี่น้องบ่ได้ฉีดยาเด้นี่ ดูแลธรรมชาติเลย นี่ ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ
ผู้เดียวเราก็เลยไม่มีเวลา
อืม อืม เป็นแบบของพื้นบ้านเรา แซ่บอยู่ พอดี
อุ้ยคือตัวนั้นเท่าอ่ะ
บ่ได้มาบ้านห้าปีแล้วจ้ะ บ่ได้มาโคราช พ่อใหญ่ไชสิจำทางมาบ้านได้บ่บุนี่ <laughs> หลานจนได้ลูกได้เมีย <laughs> อืม กรอบดี แซ่บอยู่รสชาติแซ่บอยู่จ้ะ
เป็นละมุด เราไปดูละมุด
อืม
ไอ้อาฝรั่ง
ต้องไปดูละมุดกัน ไปดูไปดูละมุดไปดูมะละกอ
ไปไปเบิ่งฝั่งนั้นว่าซั่นละมุดอยู่ อยู่ร่องนั่น หนึ่งสองสาม สี่คลองน้ำเพิ่นมีสี่ร่อง จกขึ้นกระทมกับหนีเลยแล้วนี่แม่นบ่ต่อม
แม่นครับ
เออ
เราเก็บหลอก นี่ด้วยหนึ่งเนี่ย
เออ
สองหน่วยเป็นต้นหนึ่ง
อือเถอะ บ่อึดกินเนาะ เนี่ยเหลือกินก็ขาย
อะไรอันนั้นอะไรอะไรของเขาถืออะไรสุกอ่ะ
ลูกหลานอยากก็มาเก็บกินตลอดแม่นบ่ต้อม
มันแก่แล้วเด้น่ะคือบ่เก็บเอาบิดออกเด้อ แม่นครับ
อืม นี่เก็บได้แม่นบ่ต้อม
แม่นสองหน่วย
อืม นี่หลานเขาว่าเก็บได้ ธรรมศาสตร์อีหลี บรรยากาศครึ้มๆจ้ะมื้อนี้วันที่ สิบ ธันวาสองห้าหกแปด
โอ้คือสิแซ่บเนาะ
ค รึ้มๆได้ยินแต่เสียงสโนว์วาว ห่างไกลจากเสียงปืนแล้วบัดนี้ <laughs> ได้หลายแหละ อะ ใส่ถุง
ไม่แดง
อืม ไปต่อ ยามแล้งนี่เอาไว้จั่งซี้ก็ได้หญ้าเพราะว่ามัน หน้าดินเราสิบ่ได้แห้ง
เลือดลูกน้อง
กล้วยก็เครือใหญ่อยู่นั่น
นี่นะ
งามอยู่มีบัวแดงพร้อม บรรยากาศดีดี
เดี๋ยวว่ากล้วยหอมมาปัก
อยู่หลังบ้านของตัวหอมมีมีแต่ลำบากเว้ย
<laughs> ว่าแก่พอตัดแหละ
แล้วก็ กล้วยแปลกๆอยู่หลังบ้าน
<laughs>
กล้วยโอ้ยนี่สุกแล้วตอนนะเอาเดินไม่เห็นตัวนะ
สุก
อืม
มี
สุกต้องสองเครือ
พู้นทางพู้นก็สุกเด้ทางนั้น เครือน้อยน้อยเห็นบ่มันหย่อนลงสระทางนั้น
เดี๋ยว
นี่สุกคาเครือ บักมี่ก็มี อู้ จุกขี้ดินอยู่พี่น้องนี่
ขนุนเราก็ อร่อยแต่ขนุนเราอร่อยเนื้อหนา
อืม นี่ละมุด
ดิบเนี่ยเนี่ย
เออ
น่าจะ
แต่มันมันสิออกเหลี่ยมๆมัน
อืมนี่นั่นน่ะ
อืม ปลากระบอนอยู่น่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่ โอ้เพิ่นปลูกหลายตัวนี้ พี่ ล่องมาทางพี่ก็มีพี่น้อง มักอันนี้ก็หลาย บักมี่ บักเขียบ สวนผสมผสานจ้ะ ทางโคราช ดินจกขึ้นมาถม ดกดีอยู่ กล้วยก็ได้ผลอยู่จ้ะ
อันนี้
เป็นขี้ดินทรายแม่นบ่ต้อม
ดินบ่แม่นดินทรายเป็นดินเหนียว
บ่
แม่นครับแต่มันน้ำมันถึง
อืม ทางฝั่งนาทางพู้นเป็น เป็นดินทรายบ่
บ่
บ่ ว่ามันเป็นดินทรายไปเบิด อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อย
ของปวดเด้อ
<laughs> เพิ่นมักกิน
เนี่ย
กินส่ำนั้นบ่แทะส่ำนั้นบ่ลูก หึ
ก็จะ
<laughs>
สองสามลูกเลยค่ะ
อืม
กินได้ทิ้งตลอด
เอา งามแฮงพี่น้อง
ปีหน้าก็ได้กินละมุด
พ่อใหญ่ไส้โทรมาแล้วเอาวางส่ำนี้ก่อนจ้ะ <chuckles>